เอาไปย้ายเขาให้ลูก ไปเตรียมผ้าเขาอืม ไป เอา เสร็จละ อ๋อนี่ไง อ่า ออมสิน แม่เอาผ้าเขามาให้แล้ว นะ เอาแต่งผ้าเขาให้ลูก ได้หยังมาให้ลูกกิน
ได้ไก่ทอด เค เอฟ ซี
โอ้โห
เค เอฟ ซี แม่ทำเอง เค เอฟ ซี สูตรแม่นี่แหละ
ปาดตัว กับข้าวแม่ทำอร่อยที่สุด
ใช่ อร่อยไม่อร่อย
อืม
ก็ต้องกิน
อืม อืม
ลูกบ่เคยตีดอกแซ่บเบิดถ้าแม่ให้เด็กกิน
อืม
มีไก่ทอดแล้วก็มีผัดกะเพราค่ะ
อืมแกะออกแกะออก เออ แกะใส่ถ้วยเลย ออมสินไหม เคยซื้อลูกเนี่ย
ออมสินเด็กหญิงยานิสาชุมชัยภูมิบุตรสาวของข้าพเจ้า
อืม
ขอให้มารับบุญกุศลที่แม่อุทิศให้ในครั้งนี้ ตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
อืม
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ลาเด้อ กินข้าวไก่ทอดที่หลามาก
มีฮอดดอกบัว เฮ็ดให้ลูก แต่งผ้าเขาให้ลูก อืม
สวยไหม
เอิ้นลูกมากินบ้านนี่
ออมสินเอ้ยมากินข้าวเด้อไอ้ล่ะ ซื้อนมซื้อน้ำหวานมาให้ลูกด้วย
เด็กหญิงอิหยัง
เด็กหญิงยานิสาชุมชัยภูมิ
อืม
ออมสิน
อืม มารับเอาเด้อลูกเด้อ เด็กหญิงยานิสาชุมชัยภูมิ
น้องเพิ่น
หรือว่าน้องออมสินนะครับ
น้องเพิ่นเด้ที่พาออกเป็นตั้งซื้อให้ลูกอยู่ตัว
อืม
ชื่อออมทรัพย์ชุมชัยภูมิน้องออมออมสิน
น้องออมทรัพย์
ค่ะ
ชุมชัยภูมิก็มารับเอา
หลาน มา
น้องของน้องออมสินน้องออมทรัพย์
ให้ปู่มากินด้วย
เออ ให้ปู
ให้พี่เบียร์มากินด้วย
อืม
ทัตยาหอมทรงใช่ไหมพี่เบียร์
อืม
พอสนันชุมชัยภูมิออมทรัพย์ชุมชัยภูมิยานิสาชุมชัยภูมิ
อืม เอา
ซอยคำที่ลูกชอบ
อืม
อันนี้ก็วิตซีที่ลูกชอบ อันนี้สตรอเบอรี่ลูกชอบ ชอบหมดเลย รู้ว่าลูกชอบอะไร
อืม